โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม เช่นเคยฮะ คลิปนี้อัดต่อจากคลิป raid นะครับผม เพราะฉะนั้น มันอาจจะดูเอ่อเทอะๆทะๆหน่อยละกันเอ่อเดี๋ยวพี่จะมาสอน เอ เอฟ เค Inf ละกันนะครับ เผื่อสำหรับใครที่แบบเอ่อที่แบบอยากจะหา reroll แล้วก็ฟาร์มเพชรไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่ตัวที่แนะนำก็คือตัวที่ทุกคนมีแหละครับ ใช้ตัว damage ไหนก็ได้ ซึ่งพี่จะเอ่อปล่อยไว้ประมาณ ห้าสิบ wave ถึงจะปล่อยบ้านแตกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำเป็นไฟล์ macro ไว้ให้เหมือนเดิม แต่อาจจะทำให้แค่ไฟล์คูณสามนะครับ โอเค ยังไงก็ไป ไปเจอกันในด่านเลยละกัน โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้ามาในด่านเราก็ต้องปรับเซตจอก่อน เดี๋ยวพี่จะปรับเป็นคูณสามก่อนละกันให้มันวิ่งเข้าบ้านรอบนึงเอ่อเราต้องหาจุดที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นจุดเพื่อให้เราจำได้ง่ายๆว่า เอ้ย เราตั้งมุมนี้นะอะไรเงี้ย เอ่อ เราจะดูอะไรเป็นจุดดีวะคนดู เอางี้ไหมล่ะ อ่ะ อืม เอาแบบนี้ เอาแบบไหน เอาแบบนี้อ่ะ เราดูโลโก้ Roblox แล้วกัน มุมบนเห็นไหม เราจะให้ลูกศรชี้เข้าบ้านแล้วกันเนาะ ตรงเหลี่ยม โอเค มุมนี้แล้วกัน โอเค รอบ้านแตก รอบ้านแตก โอเค หลังจากบ้านแตกเราก็จะเริ่มอัดเลยนะครับผม เหมือนเดิมฮะ กดอัด เลือก speed เอ้ย speed พี่จะไม่เลือกละกัน เอ้ย เอาใหม่ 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 โอเค คนดู speed พี่จะไม่เลือกละกัน เพราะว่าเผื่อคนดูจะเอาไปใช้แล้วไปปรับ speed เดี๋ยวพี่จะสอนว่าใช้ยังไงละกัน แต่พี่จัดเป็น speed คูณสามไว้นะครับ พี่จะเลือกคูณสามไว้ก่อน แล้วค่อยกดเริ่ม macro โอเค อัด แล้วก็กด replay ฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะรอวางอุนคิวล่าก่อนเลยสำหรับพี่ ถ้าใครมีตัวแบบพี่จัดตัวแบบพี่ได้นะ คือถ้าถ้าใครจะทำก็ใส่อุนคิวล่ามาไว้เลขห้าแล้วกันโอ้ พี่ดันใส่ตัวรับเข้ามาช่องแรก เพราะฉะนั้นพี่จะไม่วางมาแล้วกันนะช่องหนึ่ง ไม่งั้นมันจะทำให้ macro bug ครับ เพราะมันต้องเลือกใส่ drop มา โอเค พี่ก็จะตั้งเปิดอันนี้ครับ แล้วก็พี่จะกด ก็จะกดปิด แล้วก็รอสักห้าสิบ ห้าสิบกว่า wave พี่ถึงจะกดขายฮะ ประมาณห้าสิบ wave มันถึงจะมีโอกาสได้ reroll นะ จากที่พี่เคยลองมานะ แจ่ม จริงๆมันควรจะปิดเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ปิดตัวเลข damage แต่พี่ลืมไง โอ้ ปล่อยมันไปเรื่อยๆครับ ปล่อยมันไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ คนดูว่ามุมต้องอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหม มันชี้เข้าบ้านเห็นไหม ไอ้ตรงเหลี่ยมเนี่ยมันชี้ไปทางบ้าน แล้วมันจะอยู่ตรงกลางเส้นทางถนนพอดี พี่ทำเป็นทางให้คนดูได้จำง่ายฮะ โอเค ปล่อยน้อง up up ไป up ตัวไป โอเค พี่น่าจะให้สักห้าสิบ ห้าสิบสามหรือห้าสิบสี่ wave เราถึงจะกดขายตัวนะฮะ เพราะว่าเผื่อ อ่า เผื่อเวลาไว้ เผื่อบางรอบมันเล่นแบบ เอ้ย มัน มันเคลียร์มอนไวแล้ว wave เอ้ย เคลียร์มอนช้าแล้ว wave ไม่ถึงอะไรเงี้ย อย่างน้อยให้การันตีว่ามันถึงห้าสิบ wave โอเค ห้าสิบ wave ครับ เดี๋ยวพี่จะรอให้ถึง ห้าสิบสาม wave แล้วพี่ถึงจะกดขายตัวแล้วกัน โอเค พี่ก็จะกดนี่ขายตัวนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็หน่วงแป๊บนึง แล้วก็กดขาย แล้วก็กดขาย โอเค แล้วจะกดปิด แล้วก็รอมันเดินเข้าบ้านครับ นี่เห็นไหม มันก็จะได้ หกสิบ wave หลังจากบ้านแตกเราก็จะหน่วง สิบวิเหมือนเดิมก่อนที่จะกดอัดนะ กดบันทึกนะครับ โอ้ย รอบนี้เกลือ พี่จะตั้งว่า Infinity ห้าสิบ Wave แล้วกัน โอเคครับสำหรับเอ่อตั้ง Infinity Loop เหมือนเดิม แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีคูณสามและใช้คูณสองนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ คนที่ใช้คูณสามตรง speed ตรงนี้ปรับเป็นหนึ่งเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคนที่ไม่มีคูณสามและใช้คูณสองนะครับ ให้ปรับเอ่อ execute time เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อย่าลืมนะ ถ้ามีคูณสองปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ แล้วก็ก่อนจะกดเริ่มให้กด speed เป็นคูณสองก่อน โอเค หลังจากเปิดปรับ speed เป็นคูณสองแล้วให้กดเริ่มครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะปล่อยเล่นให้ดูแล้วกัน ว่ามันใช้งานได้จริง โอเค พี่จะขอเร่งความเร็วนะ ดูยาวๆเห็นไหม มันก็จะวางตัวอย่าลืมว่าช่องหนึ่งพี่ไม่ได้ใช้ตัวช่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนดูจัดตัวคนดูอ่ามองข้ามตัวช่องหนึ่งไปเลย ใส่ตัวอะไรมาก็ได้ แล้วก็ช่องที่ใส่คือสองถึงหกนะครับเจ้าตัวอักษรหนังสือที่ฉันถือไว้เพื่ออ่าน อยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่าน ใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูมันน่าอ่าน ทิ้งเอาไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูฉันทรมาน อ่านเธอเพียงคราเข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บไว้ไม่เคยรักษา วันที่เธอเหงาจะเห็นฉันยืนอยู่ตรงที่เก่าแต่ว่าเขาไม่มา วันดวงจันทร์ช่วยบอกได้ไหม ว่ารักที่การนี้ยังมีใครคนที่ยังคิดถึงกันฝากไปบอกใครคนนั้น I love you to the moon and back และฉันก็ยังคงเฝ้ารอ เจ้าอยู่แห่งใด ทุกคราเมื่อห่างไกลพี่ยังคอยห่วงใยและคอยคะนึงหา ให้แสงจันทร์นั้นเป็นพยานแห่งรักด้วยคำพูดคำสาบานที่มีที่ตอนนั้นในฟ้า ฉันรักเธอเพียงผู้เดียวตลอดกาล วันดวงจันทร์ช่วยบอกได้ไหม ว่ารักที่การนี้ยังมีใครคนที่ยังคิดถึงกันฝากไปบอกให้คนนั้น I love you to the moon and back และฉันก็ยังคงเฝ้ารอ เจ้าอยู่แห่งใดเมื่อที่ห่างไกลพี่ยังคอยห่วงใยและคอยคะนึงหา อืมร้องเพลงรอแล้วกัน พี่ยังคอยห่วงใยและคอยคะนึงหา ให้เธอได้ปลอดภัย ที่ต้องไป มึงซุปเปอร์แมนคอยช่วยเหลือแต่ไม่ได้ควงแขนเพราะข้างต่างจะไม่ซุปเปอร์แฟนส่วนตัวฉันได้แค่สร้างดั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 งแฟน ให้เธอเลิกกับแฟนไม่รีบร้อนและไม่คิดจะช่าง It's okay ฉันไม่ได้ค่า ของเธอไม่ต้องกอดฉันได้นั่งทำเพลงทั้งวันไม่สนว่าใครรักใคร ถ้าเลิกกันมาเมื่อไรนะขอเป็นคนถัดไปไม่ต้องใครต้องเดือดร้อน เดี๋ยว ให้ฟังสักครั้งหนึ่ง โอเค เห็นไหมมันก็จะจบประมาณ ห้าสิบ กว่า wave เหมือนกัน อันนี้คือส่วนสำคัญนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคูณสามให้อย่าลืมตั้งค่าตรง speed time ด้วยนะฮะ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่แบบมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปละกัน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละกดติดตามซะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next time. Bye bye.